กราบสวัสดีพี่น้องปองฝ่ายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์แนวมื้อนี้พาพี่พาน้องไปเที่ยวบ้านปากมังตำบลหาดคัมภีร์อำเภอปากชมจังหวัดเลยคือเก่าฮะแนวนี่นะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดถนนเส้นปากชมซี่เชียงใหม่ห่างจากปากชมสิบแปดกิโลพี่น้องมีห้วยน้ำห้วยหนึ่งไหลผ่านเอิ้นว่าห้วยมังแล้วห้วยมังมันไหลตกแม่น้ำโขงแถวนี้ก็เลยว่าบ้านปากมัง ตามประวัตินั้นมาผู้คนนะอพยพมาจากพุนกอฟันทาดีมีพุนกอบ้านทาดีมีแต่กี้แถวนั้นแถวทาดีมีเนี่ยเอิ้นว่าเมืองปากเหืองหลังจากเสียงคานล่มสลายนะตอนศึกเจ้าอนุวงศ์ในเมืองเสียงคานในล่มสลายนะ บัดนี้ทางสยามก็เลยไปตั้งเมืองให้ใหม่อยู่แถวปากเหืองเรียกว่าเมืองปากเหืองบัดทีนี้สมัยต่อมาปากเหืองล้มสลายบัดเนี่ยคนก็แตกซ่านาหมู่ไปไล่บอลส่วนใหญ่ก็มาอยู่เมืองเสียงคานใหม่นี่ละส่วนอีกส่วนหนึ่งมาอยู่บ้านปักมังนี่นะตามนิทานก็มีว่ามีนายพรานผู้หนึ่งมาหาลาเนื้อลาสัตว์กับเซียวนี่นะมาพอ มังอยู่ห้วยนี้เอื้อนมาห้วยมังวันนี้มาพอผู้ยิ่งเศร้าพร้อมก็เลยได้เสียกันกับผู้ยิ่งเศร้าอยู่ดอนดอนหนึ่งในน้ำโขงเนี่ยเอื้อนว่าดอนดอนชีความจริงเป็นซ่อเสื้อเด้อ <laughs> แต่เพี้ยนเป็นดอนชีแต่ความจริงเป็นสอเสือสระอีแล้วก็ไม้อะไรสักอย่างอ่านเอาว่าดอนอะไร <laughs> แล้วบัดนี้เสี่ยวของผาดบุญพันไปเปลี่ยนสู้กับเมียผาดบุญอยู่ดอนดอนหนึ่งเอิ้นว่าดอนสู้ <laughs> บ้านคนเนี่ยตอนแรกค่อยว่าเอ๊ะอยู่ติดน้ำถนน ติดน้ำโค้งนี่คือบ้านคนมายอมมาแยมแท้ไปถามคนเพนว่าบ้านคนส่วนใหญ่เนี่ยต้องเลี้ยวเลี้ยวเข้ามาทางถนนเนี่ยเส้นเนี่ยเส้นสิไปอำเภอน้ำส้มเนี่ยบ้านคนสิอยู่ช่องครอบค้างของถนนเส้นนี้พี่น้องนี่นะก็แล้วไปหาบ้านคนอยู่ถนนหินนะหิมน้ำโค้งอยู่คือบ้านคนมายอมมาแยมแท้บ่ได้บ้านคนอยู่ทางไหนพี่เฮาสิไปเว้าคุยกันกับไทเลยบ้านปักมังพี่น้อง
อันนี้ที่ปากมังนะ
จ้ะ
แล้วมันมีเข้าไปในซอยอีกบ่หรือว่าอยู่บ้านคนอยู่ติดถนนนี้
อยู่บ้านติดอยู่นี่เดียวแล้วก็ย้ายไปทำให้นำนา
โอ้
เจ้ามาจะใส่
ค่อยมาแต่ในเมียงค่อยมาไทยไทยเลยบ้านนั้นบ้านนี้เจ้าก็เกิดอยู่บ้านนี้ติแม่
แม่อยู่บ้านกลางเนื้อเสียงคานแล้วมาอยู่หนองหัวแต่อายุสิบเก้าปีเดี๋ยวนี้ได้แปดสิบปลายแล้ว
โอ้ โอ้ จากบ้านกลางมาตั้งแต่สิบเก้ามาอยู่ปากมังในแปดสิบปลายแล้ว
เออ
เออได้ลูกแต่เต้าจักคนละแม่
ลูกสามคนผู้หนึ่งไปอยู่บ้านโชคในผู้ล่าอยู่นี้อันนี้ลูกกก
เออแล้วพ่อตู้ยังอยู่บ่
ไปแต่อายุหกสิบ
เออครับผมบ้านกำนันฟังตั้นนั่นตีนะ กำนันนะ
อันกำนันก็อยู่หันนายกก็อยู่หัน
เออตำบลหาดคำปี
จ้ะ
นายกกับนันพ่อเมียกันเออเออเออมาได้อะ ไทยวิถีชีวิตบ้านปักมังเลยพี่น้องมาทำห้านานค้าทำห้าแนวกินก็บ่มีแนวกิน เรา
กำลังมีคำส้มโคเค
ต้มมะกะนาวกำลังเฮ็ดหยังเกาะ
สองคำส้มโคเคบุกเนาก็จะให้ต้ม
ได้ บักถั่วเน่าก็หัวติดต้มส้มโคเค้กกะบ่ทันได้คั้นเที่ย
บ่บ้านได้คันอยู่กำลังอีสอยนั่งสอยอันนี้นะ
สงสัยค่อยสิได้กินอาหารว่างมื้อนี้ <laughs> เลาะต่อบ้านปากมังในซ่องฟักฟังนี่ติแหม ในซอยเข้าไปมีอีกบ่
ไปซอยเข้าไปอีก
คนบ้านไร่บ่เข้าไปในซอยนะ
เอ้าก็มันก็ห่างไปนำให้นำนาไปซะแล้ว
อืมแต่ว่าส่วนใหญ่อยู่หิมขอบทางนี่เนาะ
จ้ะ
อืมบ้านปากมัง
น่ะมงมันอันตึบมันอันนั่นเด็กก็อยู่นี่รอนี้ล่ะไปหุ้นข้างห้างยายไป
อืมครับผม ร้านค้าประจำบ้านปากมังห้างประสิบทรัพย์ประสินค้า ประจำหมู่บ้านพี่น้องโธ่ๆมีฮอดแนวเติมเงินบ่แม่นธรรมดาเด้อ
อันค่อยอยู่เนี่ย
บ้านอยู่ปากมังเนี่ย
เออ
ไปค่ายบักเกี้ยเกียบักน้ำฮอดหาดคัมภีร์
เออค่อยก็ไปค่ายบ้านกำพี
เจ้านี่เป็นคนสุบ้านเนาะ
เออ
<laughs> ก็อย่าบอกบอยักเบาเลยว่าเจ้าเป็นคนจรจัด <laughs> จะไปสุบ้าน ไปไปปักสมนำค่อยซะนะ
เอ้า เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง
เอาไปงานป่านี่
เจ้ามาเที่ยวงานกินปลาบ่เนี่ย
เออค่อยมาเฮ็ดงานอย่าว่าค่อยมาเที่ยวเขาสิว่าค่อยทะเลทลาย
บ่ บ่ เอ้บ่เจ้ามาเฮ็ดงาน
เออมาเฮ็ดงาน
เจ้าเป็นบ่าวเสียงอื่นบ่
แม่นเบิดตนเบิดโต
บ่ โอ้เบิดตนเบิดตัวโตแท้บ่เนี่ย
เจ้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ค่อยเด้อ
เออแม่นบ่
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยบ่คืนมาสิพ่อโตเป็นเป็น
เออโตเป็นๆบ่แม่นโตเน่าๆเลยละนี่นะเบิดตนเบิดโต
เนาะเออเอาชนะโชคดีโชคดีครับผมครับ
ครับผมครับผม พี่น้องฟองไปเที่ยวไปเที่ยวมา ฟังพี่น้องบ้านปักมังคุยกันพี่น้อง
แล้ว เพราะว่าเจ้า
<laughs>
ซ่อมกับนิ่งซี่แล้ว
เออ
แล้วเมย์เจี๊ยบบอกเราว่า อันที่หมื่นกว่าก็เอาเข้าแล้ว
อืม
บอกว่าอย่างนี้
มันเอาเข้ามาได้